กันดา กันดาลูกจำน้าได้ไหม น้าน้ำมนต์เองนะ หนูรู้ไหม ว่าพ่อกับแม่หนูอ่ะเขากำลังจะหย่ากัน เพราะเขาไม่ได้รักกันแล้ว อีกอย่างพ่อหนูอ่ะกำลังจะมาขอน้าแต่งงาน หนูไม่ต้องเรียกหาพ่ออีกแล้วนะ เพราะว่าพ่อของหนูอ่ะจะย้ายมาอยู่กับน้า วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
อ้าวเหมย มานั่งด้วยกันก่อนสิ แต่เก้าอี้มีแค่2ตัวนะ ไม่มีตัวที่3สำหรับใคร
เหมย พอดีผมกับน้ำมนต์อะมาหาอะไรกินช่วงเที่ยงอะ คุณจะดื่มกาแฟไหมเดี๋ยวผมไปซื้อให้
ตามสบายค่ะ
เหมย นี่คุณยังไม่หายโกรธผมอีกเหรอ ผมคิดถึงคุณกับลูกมากเลยนะ ให้ผมกลับบ้านเถิดนะ เหมย นี่คุณจะให้ผมพิสูจน์ยังไงอ่ะคุณถึงจะเชื่อว่าผมกับน้ำมนต์อ่ะเราบริสุทธิ์ใจต่อกัน เหมย
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ พี่ตามง้อเขาขนาดเนี้ยเขายังไม่ให้อภัยพี่เลย แสดงว่าเขาอะไม่ได้รักพี่จริงๆหรอกค่ะ มานั่งเถอะค่ะ
น้ำมนต์ เธอรับได้เหรอที่ต้องอยู่แบบไม่เปิดเผยอ่ะ
ฉันรักพี่ ขอแค่ฉันได้อยู่กับพี่อะ ฉันรับได้ทั้งนั้นแหละ
ว้ายเลิกเรียนแล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะ
คุณแม่คะไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณแม่ให้ใครมาเยี่ยมน้องที่โรงเรียนบ้างนะคะ นี่ค่ะ คือผู้หญิงคนนี้หลังจากเยี่ยมน้องเสร็จอะค่ะ น้องจะมีอาการซึมๆไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกับน้องบ้างนะคะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
กระเป๋าน้องค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะลูก น้ำมนต์ เธอกล้ามายุ่งกับลูกสาวฉันอะ ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
บ้านหลังนี้ควรจะเป็นของฉัน พี่ไหวมาแล้ว เหมย เธอมาที่นี่ได้ไงอ่ะ นี่เธอกล้ามาหาเรื่องฉันถึงบ้านพี่เหวยเลยเหรอ
ถ้าเธอไม่มายุ่งกับลูกสาวฉันอะ ฉันก็ไม่ลดตัวลงมายุ่งกับผู้หญิงหน้าด้านอย่างเธอหรอกนะ
ฉันก็นึกว่าเธอจะเป็นเมียหลวงผู้ดี มาดนิ่ง เหมือนนางเอกในละครซะอีก ที่แท้ เธอก็ไม่ต่างอะไรจากฉันหรอก เหนื่อยไหมที่ต้องเฟกเป็นนางเอกอะ
ฉันควรถามเธอมากกว่านะ เหนื่อยไหมที่วิ่งไล่ตามผัวชาวบ้านอะ ฉันเคยเตือนเธอแล้วใช่ไหม ว่าเธอจะทำอะไรความสัมพันธ์ฉันกับผัวฉันยังไงอะฉันไม่สน แต่เมื่อไหร่ที่เธอล้ำเส้นมายุ่งกับลูกสาวฉันแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ เพราะคนเป็นแม่ ทำได้ทุกอย่างเพื่อปกป้องลูก
ที่พี่เหวยเขาไม่อยากกับเธอเพราะเขามีลูกกับเธอ ถ้าเขาไม่มีลูกนะเขาไม่เก็บเธอไว้หรอก
เธอก็เลยใช้ลูกฉันเป็นเครื่องมือ เพื่อให้บ้านฉันทะเลาะกันงั้นเหรอ เธอเข้าหาผัวฉันเพื่ออะไรอะ ผัวฉันโง่ที่มองเธอไม่ออก แต่อย่าคิดว่าฉันจะโง่ตาม ผู้หญิงที่มีความอดทนสูงอะ เขาจะไม่เสียเวลามาตามชู้ที่เหมือนหมาบ้า แต่เมื่อไหร่ที่เขาออกมาตามล่า นั่นแสดงว่าเขาได้หมดความอดทนกับหมาบ้าตัวนี้แล้ว
นี่เธอหาว่าฉันเป็นหมาบ้าเหรอ
เธอล้ำเส้นฉันเองนะน้ำมนต์ บ้านหลังนี้ และทรัพย์สินทุกอย่างที่เธอเห็น จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นชื่อของฉันทั้งหมด ไม่ใช่ผัวฉัน
ฉันไม่เชื่อ
เหมย น้ำมนต์ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันควรจะถามพี่มากกว่า เพราะพี่เป็นคนนัดฉันมาที่นี่เองไม่ใช่เหรอ แล้วเมียหลวงพี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ฉันเป็นคนนัดคุณสองคนมาที่นี่เอง ที่ฉันนัดคุณมาวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณอยู่3เรื่อง เรื่องแรก ฉันไม่มีวันยกโทษให้คุณแน่นอน เรื่องที่สอง คุณต้องจัดการกับผู้หญิงคนนี้ทันที เพราะมันจะยุ่งกับฉันยังไงอะฉันไม่สน แต่เนี่ย มันล้ำเส้นมายุ่งกับลูกสาวฉัน ฉันไม่ยอม ส่วนเรื่องสุดท้าย พรุ่งนี้9 โมง เราไปหย่ากัน
เหมย
พี่ไหว นี่มันหมายความว่าไงอะที่ทรัพย์สินทุกอย่างเป็นชื่อของมันอะ
น้ำมนต์คุณล้ำเส้นมายุ่งกับลูกสาวผมเองนะ ไป จะไปไหนก็ไปรีบไป แล้วก็ต่อไปอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับผมอีก